มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีเมษ ไพ่ใบแรกที่จับได้โกศ ใบที่สอง พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงาม ใบ ที่สามพระเทวทัตก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะครับ คุณผู้ชมฟังคลิปนี้ให้ดีแล้วเราจับมือครับแล้วคล้องแขนเดินไปด้วยกันใบแรกครับไพ่โกศ คุณผู้ชมครับไพ่โกศชาวราศีเมษถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนไพ่รัตนะคงทราบกันดีแล้วครับว่าถ้าสมมุติว่าไพ่โกศเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมเนี่ยครั้งนี้คุณผู้ชมทำความสะอาดโกศนะฮะบรรพบุรุษนะฮะหรือบิดามารดาปู่ย่าตายายที่บุกที่อยู่ในบ้านคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแต่ถ้าใครนะครับโกศอยู่ต่างจังหวัดเดือนนี้มีโอกาสนะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะเดือนนี้นะฮะวันนี้หรือคุณผู้ชมฟังคลิปผมเนี่ยลูกๆปิดเทอมแล้วหลานปิดเทอมจะกลับต่างจังหวัดแล้วมีโอกาสนะครับไปสักการะบูชานะครับโกศของคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่งไปทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญนะฮะส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับให้แก่ญาติผู้วายชนตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับวันนี้เราจริงจังนิดนึงนะชาวราศีเมษนะเพราะไม่ได้เลยโอ้โหหลายคนดูดวงกับผมติดขัดเรื่องการเงินและชาวราศีเมษตอนนี้ติดขัดสุดๆแล้วดันมามีไพ่พระเทวทัตด้วยเดี๋ยวเรามาคุยกันใบที่สองคุณผู้ชม พระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงามผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมครับครั้งนี้ถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะฮะสักนิดหนึ่งไปอุทยานร2นะฮะไปเที่ยวที่นั่นไปดูแหล่งเรียนรู้นะครับแหล่งวัฒนธรรมนะครับบ้านทรงไทยสวยงามเชียวนะฮะมีโอกาสทำบุญแถวอัมพวาไปอุทยานร2สักการะบูชาพ่อเงาะสักครั้งหนึ่งพ่อเงาะเนี่ยแกจะมีมนต์จินดามณีนะคุณผู้ชมนะฟังให้ดีนะพ่อเงาะเนี่ยแกจะมีมนต์จินดามณีและมนต์จินดามณีตรงเนี้ยสามารถเรียกเนื้อเรียกปลาเรียกเงินเรียกทองได้ ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับคุณผู้ชมมี คุณพ่อนะฮะอายุท่านเยอะแล้วแหละนะฮะอายุประมาณ62 63แกมาดูดวงกับผมที่บ้านนะฮะมากับภรรยาตัวเอง เป็นร้านทำสแตนเลส แกจับไพ่พระสังทองได้แกเก็บเงินลูกค้าไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมปีหนึ่งประมาณล้านกว่าบาท แต่ลูกค้าคนนี้ก็สั่งจัง สั่งอยู่นั่นน่ะแกก็เป็นคนจิตใจดีแกก็ให้ตลอดเคให้ตลอด เครดิตนี่แบบโอ้โหจนบางครั้งทะเลาะกับภรรยาแกจับไพ่พ่อเงาะได้คุณผู้ชม แกไปไหว้พ่อเงาะที่อุทยานร2คุณผู้ชมเชื่อไหมปาฏิหาริย์มีจริง พอแกไหว้เสร็จปุ๊บ บอกพ่อเงาะอาราธนาอุทิศบุญให้กับพ่อเงาะที่อุทยานร2เสร็จเรียบร้อยเมียแกพูดสวนเลยแกไม่ต้องขออะไรนะไปขอไอ้นี่นะเจ้านั้นเนี่ยที่มันติดเงินเราเนี่ยล้านกว่าบาทเนี่ยบอกให้ท่านช่วยหน่อย คุณผู้ชมเชื่อไหมแกกลับบ้านเนี่ยไม่เกิน3วัน คนที่เขาติดเงินแกเนี่ยล้านกว่าบาทเอาเงินมาคืน800,000 บางทีนะครับคุณผู้ชมครับความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มันอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษแล้วครั้งนี้เมื่อไพ่พ่อเงาะนะครับเดือนที่แล้วไม่ได้ออกเลยสักราศีหนึ่งราศีเมษเป็นราศีแรกในเดือนนี้เลย ไปสักการะบูชาพ่อเงาะให้ได้ ไปขอโชคขอลาภครับแล้วถ้าใครนะฮะไม่สะดวกเดินทางที่จะไปอุทยานร2ไปขอพรพ่อเงาะแถววัดแถวบ้านคุณผู้ชมมีพ่อเงาะไหมมีรูปปั้นพ่อเงาะไหมไปขอท่านนิดหนึ่งหรือถ้าไม่สามารถเดินทางได้จริงๆผมแนะนำครั้งนี้คุณผู้ชมสวดพระคาถาจินดามณีสักนิด เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอเลยคุณผู้ชมสวดตามกำลังวันไปเลยนะครับวันจันทร์กี่จบอังคารกี่จบพุธกี่จบ ให้ทำตามนี้ ปัญหาและอุปสรรคนะครับมันจะเบาบางลงไพ่ใบสุดท้ายพระเทวทัตผมตกใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าชาวราศีเมษเนี่ยจับไพ่ใบนี้ได้ฉะนั้นผมขอพูดเรื่องนี้ก่อน ชาวราศีเมษครับครั้งนี้นะครับตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีเมษปิดวาจาสัก 50% จากเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเราเจ้ยแจ้วเลยเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยครั้งนี้เราเงียบหน่อย คุณผู้ชมนึกภาพออกไหม ครั้งนี้ชาวราศีเมษหน่อยเงียบหน่อยนะพูดเยอะมากไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวบางคนเขาเข้าใจผิดบางคนเขาเอาเรื่องของเราเนี่ยไปเล่าให้บุคคลที่3ทั้งที่เราพูดถึงบุคคลที่3เนี่ยไปในทิศทางที่ดี คุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับชาวราศีเมษเป็นราศีที่ถูกกระทำมากที่สุดเป็นราศีที่โดนใส่ร้ายมากที่สุดและเป็นราศีที่ต่อสู้มากที่สุด เวลาเราทำดีแทบตายที่เขาบอกโอ้โหทำดีตายห่ามันไม่เคยเห็นความดีของกูเลย ชาวราศีเมษเป็นแบบนี้แล้วเวลาชาวราศีเมษประสบความสำเร็จนะฮะหรือเริ่มมีสตังค์ขึ้นมาหน่อยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคุณผู้ชมหรือเพื่อนฝูงนะแม่งอิจฉา ราศีเมษจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นราศีที่ถูกอิจฉามากที่สุดแล้วครั้งนี้ก่อนที่เราจะดูไพ่รัตนะผมบอกกับชาวราศีเมษว่าคุณผู้ชมถ้าใครมีส่วนนะฮะที่เคยทำแท้งหรือพาคนไปทำแท้งหรือให้สตังค์คนไปทำแท้งครั้งนี้คุณผู้ชมต้องทำบุญอุทิศบุญนะครับตรงนี้เยอะๆคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมเหมือนไพ่ใบแรกบอกเราไปไหว้โกศไปทำบุญที่วัดเรามีโอกาสไปอุทยานร2นะฮะวัดที่อยู่ติดกับอุทยานร2คุณผู้ชมเข้าไปทำบุญหน่อยแล้วเดือนนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆคุณผู้ชมฟังให้ดีนะอุทิศให้มากๆนะครับทุกในขณะจิตไม่ว่าตื่นมาตอนเช้าคุณผู้ชมจะทำบุญนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ปอเต็กตึงนู่นนั่นนี่ก็พยายามอุทิศบุญนะฮะให้แก่ เด็กนะครับที่คุณผู้ชมเคยพาไปทำแท้งหรือเจ้ากรรมนายเวรไม่งั้นการเงินติดขัดนะ ไม่งั้นนะมันชักหน้าไม่ถึงหลังไม่งั้นมันมองไม่เห็นนะเลยอยากจะฝากชาวราศีเมษสักครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้คุณผู้ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันเนี้ยตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีชั้นนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโตโตโต เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกทำบุญโรงศพใบที่2เครื่องสังฆทานใบที่3ทำบุญหลังคาโบสถ์แม่โว้ยชาวราศีเมษไพ่ใบแรกก็ทำบุญโลงศพซะแล้วผมพูดกับชาวราศีเมษอีกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมผมว่าผมจริงๆผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยเวลาคุณผู้ชมใครเคยมีปัญหานะครับ ที่ทำแท้งเนี่ยคุณผู้ชมไปทำบุญโลงศพและเขียนชื่อเขานิดหนึ่ง แล้วอุทิศบุญเนี้ยให้กับเขาซะหน่อยบางคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์โลงศพหนึ่งใบ 700-800 พันกว่าบาท 2,000 นะอีฉันทำไม่ไหวหรอก คุณผู้ชมไปหยอดตู้ตามวัดวาอารามต่างๆใกล้บ้านของคุณผู้ชมแล้วอุทิศบุญตรงนี้ให้แก่บุตรที่เคยทำแท้งหน่อย ชาวราศีเมษไปทำนะครับเขาเรียกว่าปิดประตูผีเปิดประตูจน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับปิดประตูผีเปิดประตูจนไปทำบุญลงศพให้แก่ศพที่ยากไร้บางคนเขาไม่มีสตุ้งสตางค์นะแม้แต่โลงเขายังไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อ หรือถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าวัดเนี้ยกำลังทำบุญโลงเย็นทำบุญศาลาหรืออะไรก็แล้วแต่ศาลาเผาศพหรือเมรุเผาศพชาวราศีเมษไปทำให้ได้ อย่าได้พลาดนะครับคุณผู้ชมเดือนนี้ทั้งเดือนใครเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้ใครเคยมีเรื่องทุกข์ใจที่มันฝังอยู่ในหัวใจเนี่ยว่าเราเนี่ยเคยไปทำแท้งเราเนี่ยเคยพาคนไปทำแท้งเราเนี่ยเคยออกเงินให้กับคนที่เคยทำแท้ง คุณผู้ชมต้องทำไม่งั้นมันติดขัดเขาปัดเขากันหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภวาสนาหรืออะไรต่างๆอย่าได้พลาดนะครับวันนี้ไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญกับคุณผู้ชม ผมบอกคุณผู้ชมแล้วรีบไปทำซะใครไม่มีสตางค์5 บาท 10 บาทไปหยอดใส่ตู้หรือทำบุญลงศพเลยเชื่อผมใบที่2เครื่องสังฆทาน คุณผู้ชมครับเครื่องสังฆทานครั้งนี้ผมพูดหลายครั้งเลย ผมมีคนดูดวงกับผมคนหนึ่งนะครับแกเป็นคนอยู่จังหวัดจันทร์ ทุกเดือนเนี่ยแกจะขึ้นมาหาผมทุกครั้งเลย และแกก็จะจับไพ่เนี่ยมีอยู่เนี่ยฮะอาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแกมาก่อนที่ผมจะลงเสียงผมดูดวงแกอยู่ แกจับไพ่สังฆทานได้แกก็บอกอาจารย์แม่งผมชอบว่ะที่อาจารย์บอกว่าไปทำสังฆทานอย่างน้อยๆอ่ะตังเนี่ยมันไปหยอดตู้เข้าวัดเราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรใหม่แต่ถ้าใครมีกำลังจะซื้อใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่สะดวกนะฮะที่เขาบอกสังฆทานวนสังฆทานวนสังฆทานวนคุณผู้ชมเชื่อไหมเศรษฐีเขาก็ยังใช้สังฆทานวนนะ และแกบอกผมว่าไม่ต้องไปซื้อหรอก เอาตังเนี่ยหยอดค่าน้ำค่าไฟหยอดนู่นนี่นั่นให้เงินตรงนี้ทำบุญให้กับวัดวาอารามไม่ต้องไปซื้อใหม่ คุณผู้ชมนึกออกไหมไม่ต้องไปอายครับเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมไปทำบุญวัดสะพานสูงอะฮะคุณผู้ชมแหม เจ๊ข้างๆนี่เขาก็อลังการเลยนะชุดสังฆทานเขานะแหมมาเต็มเลยผมก็หยอดไป40หยิบสังฆทานวนมานั่งฟังสวดไม่ได้บุญไว้อุทิศบุญให้ญาติผู้ล่วงลับเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้ากรรมนายเวรก็ได้รับผลบุญนั่งฟังเสียงสวดมนต์มั่งใจมันล่มใจมันชื้นทำอะไรอ่ะมันจะได้ประสบความสำเร็จ และนี่คือเหตุการณ์สำคัญครับคุณผู้ชมครับบางทีนะฮะบุญเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นบุญใหญ่ๆได้อย่าไปท้อแท้ในโชคชะตาว่าเอ้ยสังฆทานวนไม่ได้บุญไม่ได้บุญไม่ต้องไปสน เหมือนที่ผมเคยบอกอะสมเด็จพุทธจันโตบอกว่าทำบุญแค่1เฟื้อ1สตางค์อานิสงส์ก็เหมือนสร้างวัดทั้งวัดนะ คุณผู้ชมนึกออกไหม ของพวกนี้มันอยู่ที่ใจ เวลาเราจะทำอะไรเหมือนคนบอกแหมอาจารย์ดูไพ่รัตนะนะอีฉันเนี่ยอิจฉาคนกรุงเทพจังเลยเดินทางไม่ได้เลย คุณผู้ชมทำต่างจังหวัดทำวัดใกล้บ้านและหลายคอมเมนต์เขียนเต็มเลยไปไม่ได้ไปไม่ได้ฟังนะวันนี้นะไปทำเนี่ยไพ่แห่งการทำบุญไปทำแล้วตั้งใจทำบุญใดกุศลใดที่คุณผู้ชมทำนะมันส่งผลนะ บางทีมันไม่มีสตังค์นะบางทีมันเหมือนคนจมน้ำนะน้ำมันอยู่ที่ปลายจมูกแล้วเนี่ยมันหายใจจะไม่ออกแหละพอทำบุญเสร็จทำถูกต้องถูกที่ถูกเวลาตามลัคนาราศีของเรา บางคนไม่เคยดูดวงกับผมเลยทำตามคลิปไพ่รัตนะมันผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ฉะนั้น เช่นเดียวกันคุณผู้ชมอย่าได้พลาดอย่าทิ้งโอกาสนี้ไพ่ใบสุดท้ายทำบุญหลังคา คุณผู้ชมผมพูดหลายๆราศีเลยว่าไพ่ทำบุญหลังคาเนี่ยเป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดในสำรับนี้และผมเนี่ยเหมือนคนโรคจิตนะ เวลาผมไปวัดวาอารามที่ไหนก็แล้วแต่ผมจะมองตู้ก่อนเฮ้ยแม่งมีทำบุญหลังคาบอกว่ามีทำบุญหลังคาไหมเนาะผมก็จะดูเลยนะพอผมเจอเสร็จปุ๊บผมจะไปหยอดเลย5 บาท10 บาท เพราะอะไรรู้ป่ะ คนเราเนี่ยนะคุณผู้ชมเวลาไปวัดเนี่ยมันร้อนนะ นึกออกไหม เวลาไปทำบุญหรือเดินกลางแดดเนี่ยมันร้อนนะ และถ้าคุณผู้ชมได้ทำบุญหลังคานะเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะกันเพศกันภัยนะอานิสงส์แห่งการทำบุญหลังคาเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ฉะนั้นชาวราศีเมษอย่าได้พลาดเมื่อเห็นทำบุญหลังคาแล้วคุณผู้ชมไปหยอดซะแล้วครั้งนี้อย่าลืมนะครับอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหนักๆหน่อย ในเดือนนี้นะที่คุณผู้ชมฟังคลิปผมนี่นะ แล้วคุณผู้ชมไปทำแล้วบุญหลังคาเนี่ยเหมือนเกราะป้องกันภัยให้กับคุณผู้ชม ปัญหาอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ผมอยากให้ชาวราศีเมษที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีเมษ ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความ นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตนของชาวราศีเมษทุกท่านครับ
ตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทเกเตมุเนสราสิเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุโรโทสาเรโพโทจะทาคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสารเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสิวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเต ติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังทชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ